สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้แนะนำ ขมิ้น
เวียดนาม
เวียดนามเอกเชียงใหม่นะครับ
อ๋อ
ครับพ่อแม่พี่น้อง
ใจทาที่ไหนพ่อง
โอ้ทาได้หมดนะครับ
ทาที่ไหน
โอ้ทาหน้าทาตา
อ๋อทำฮื้อ
คือมัน
เนื้อหนังหนา
เนื้อหนัง
ตีไม่ยุบเนาะเนื้อหนังหนาตีไม่ยุบเนาะ
ครับผม
ผสมไม่ได้ปูนแดงได้
ครับ ผสมปูนแดงได้ เนาะ
อ๋อผสมปูนแดงได้ไหมเลย
ครับ ผสมปูนแดงได้กำแรกกำช่วยกำสามอันนะกะ ผสมปูนแดงได้ขมิ้นของอะไรยัง
เหล้าขาว
ผสมเหล้าขาวเอากำแรก
จะกำอะไรอย่างไรที่ตกแตกละ
เอากำช่วยกำได้ดีผสมเหล้าขาวผสมปูนแดงบอกไปเลยไปวางหัน
ครับผม
ขมิ้นอะไรยัง
ขมิ้นเวียดนามครับ
ของขาย
เอก
เอกหยัง เอกหยัง เอกเชียงใหม่
เอกเชียงใหม่ครับ
ขมิ้นเวียดนามแท้
ขมิ้นเวียดนามแท้
ของอะไรยัง เอกหยัง
เอก
เชียงใหม่
เชียงใหม่
ขมิ้นเวียดนามแท้
แท้ครับ
ขมิ้นเวียดนามแท้
ขมิ้นเวียดนามแท้ครับ
ของเอกเชียงใหม่
ครับผม
ขมิ้นเวียดนามแท้อูแหละ
ขมิ้นเวียดนามแท้ของเอกเชียงใหม่ครับ
ขมิ้นเวียดนาม10 รอบเอา เร็วเร็ว
ขมิ้นเวียดนามเชียงใหม่ครับ
ขมิ้น
ของเอกเชียงใหม่ครับ
ขมิ้นเวียดนามแท้
แท้ครับ
เอาแล้วอูแหละ10 รอบ
ขมิ้นเวียดนามเชียงใหม่เอก
เอาแหม
แท้ครับ
หนึ่งแล้วเอา
ขมิ้นเวียดขมิ้นเวียดนามเชียงใหม่เอกแท้ครับ
สอง
ข้าวนึ่ง ขมิ้นเวียดนามเชียงใหม่เอกแท้ครับ
ไปเข้านึ่งไปมีไอ้ขมิ้น
ขมิ้นเวียดนามเชียงใหม่เอกแท้ครับ ขมิ้นเชียงใหม่ เอกแท้ครับ
ดังๆดังๆครับเปิ้ลไม่ได้ยินครับ
หูหนวกกะ ขมิ้น เวียดนามเอกเชียงใหม่ครับผม
ห้าแล้วเอาห้าเร็ว เร็ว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 เดี๋ยวมันจะต้องถ่ายใหม่เนอะเอา ขมิ้นเวียดนามเอกเชียงใหม่
มันมีก็คิงอะไอ้เสีย
มาจานมาถ่ายรูปถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปซองเพื่อนก่อนเร็ว
มาเป็นคน
มาถ่ายรูปซองเพื่อน ไหนรูปซองของขมิ้นเวียดนามเนอะของคุณเอกเชียงใหม่นะครับนี่ครับใช้ดีจึงบอกต่อครับ ครับช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับ ขมิ้นแท้ 100% ครับไม่มีสิ่งเจือปนครับนี่ครับ
ขมิ้น เวียดนาม เชียงใหม่ ของคุณเอกนะครับ รับรองได้ผล 100%
โอเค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 